สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราคาแพงหรูหรามาก เปิดโรงแรมสถานที่จัดงานแต่งเวียร์วิกกี้ ราคาแพงระยับหรูหรามาก เตรียมพร้อมไปเกือบหมดแล้วสำหรับงานแต่งของว่าที่เจ้าบ่าวเวียร์ ศุกลวัฒน์กับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ ก่อนหน้านี้มีภาพการสวมแหวนหมั้นออกมาให้เห็นและแฟนคลับได้ร่วมแสดงความยินดีกันไปแล้ว ตามมาด้วยภาพเวียร์วิกกี้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย ล่าสุดเวียร์วิกกี้ได้เดินสายแจกการ์ดแต่งงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งพี่น้องในวงการที่สนิทและบุคคลที่เจ้าตัวรักและเคารพ ในการ์ดระบุสถานที่จัดงานที่โรงแรมคาเปร่าแบงคอก สำหรับโรงแรมคาเปร่าแบงคอกเป็นโรงแรมบูติกแบรนด์หรูสไตล์รีสอร์ทแห่งใหม่ บนถนนเจริญกรุง ภายในโครงการเจ้าพระยาเอสเตท สถานที่แห่งนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการจัดงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลองมงคลสมรส งานพิธีหมั้นและวิวาห์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในห้องบอลรูม และพื้นที่กลางแจ้ง ห้องบอลรูมรองรับแขกได้สูงสุดถึง 900 คน ห้องบอลรูมกว้างใหญ่โอ่โถงสวยสง่า ด้วยพื้นที่กว่า 747 ตารางเมตร สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้จากมุมสูงแบบพาโนรามา 180 องศา ภายในตกแต่งด้วยกระจกบานใหญ่สไตล์วินเทจเพดานสูงกว่า 6 เมตร ประดับด้วยผีเสื้อแก้วเจียระไน ประดิษฐ์ด้วยเทคนิคการเป่ามือจากช่างศิลป์มืออาชีพ ห้อยระย้าอย่างวิจิตรงดงาม ห้องบอลรูมแห่งนี้สามารถรองรับผู้มาร่วมงานได้มากถึง 900 ท่าน เมื่อรวมบริเวณส่วนรับรองด้านหน้า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการจัดงานเลี้ยงในทุกรูปแบบ อาทิ Sit down dinner บุฟเฟ่หรือค็อกเทล เป็นต้น พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับการจัดงานกลางแจ้ง พื้นที่บริเวณคอร์ทยาร์ดริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่กว่า 428 ตารางเมตร สามารถรองรับผู้มาร่วมงานได้ถึง 200 ท่าน เหมาะสำหรับการจัดงานสังสรรค์และงานเลี้ยงสไตล์ค็อกเทลในสวนสวยหรือ After Party แบบกลางแจ้งเพื่อรับลมธรรมชาติ และชื่นชมทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ